สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวัฒน์ พรหมอินทร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มาจากโรงเรียนบ้านแก่งกุลาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของพระราชวังจันทน์ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ พระราชวังจันทน์สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนครินทราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นที่ประทับของเจ้าสามพระยา เป็นพระราชโอรสที่โปรดให้มาครองเมืองชัยนาทหรือเมืองพิษณุโลกในปัจจุบัน บ้างก็ว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเพื่อเป็นที่ประทับเมื่อครั้งยังเสด็จมาเมืองนี้ และสร้างวัดวาอารามขึ้น จากนั้นพระราชวังจันทน์ก็กลายเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาที่มาปกครองเมืองพิษณุโลก ในสมัยอยุธยาตอนกลาง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาได้สถาปนาสมเด็จพระมหาธรรมราชาขึ้นครองเมืองพิษณุโลก และประทับณพระราชวังจันทน์ มีพระราชโอรสธิดาที่เสด็จพระราชสมภพและเจริญพระพรรษา คือพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกลับจากการเป็นตัวประกันเมืองพม่า ได้ทรงขึ้นครองเมืองพิษณุโลก ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่ได้แต่งตั้งพระมหาอุปราช จึงสันนิษฐานว่าพระราชวังจันทน์คงลดบทบาทในวังที่เป็นที่ประทับของ เจ้านาย มาจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่เสด็จมาเมืองพิษณุโลกมาเพื่อตั้งทัพหลวง จากนั้นเมืองพิษณุโลกก็กลายเป็นเมืองหัวสำคัญของฝ่ายเหนือ สมัยธนบุรี อาแซ่วุ่นกี้ แม่ทัพพม่าได้บุกทำลายเมืองพิษณุโลกและได้เผาบ้านเมืองและวัดวาอารามจนเสียหาย จากนั้นเมืองพิษณุโลกและพระราชวังจันทน์จึงถูกทิ้งร้าง ต่อมาขุนศรีเทพบาล ได้สำรวจรังวัดและทำแผนผังพระราชวังจันทน์แผนที่ และได้ทรงทำแผนที่ของเมืองพิษณุโลกขึ้นมา และได้แสดงตำแหน่งของพระราชวังจันทน์และบันทึกเกี่ยวกับพระราชวังจันทน์ไว้ว่ามีกำแพงสองชั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเมืองพิษณุโลกเพื่อมานมัสการพระพุทธชินราชและหล่อพระพุทธชินราชจำลอง ที่เกี่ยวกับพระราชวังจันทน์ว่ามีกำแพงสองชั้น กำแพงวังใน กำแพงวังในโผล่เหนือดิน2 ศอกเศษ กำแพงวังนอก โผล่เหนือดิน ทรุดโทรมเล็กน้อย ต่อมา กระทรวงศึกษาธิการได้ย้ายโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม มาบริเวณพระราชวังจันทน์ ข้าราชการและประชาชน จึงได้มาใช้พื้นที่บริเวณนั้นโดยรอบจนเต็ม กรมศิลปากรจึงได้ขึ้นทะเบียนพระราชวังจันทน์ได้เป็น โบราณสถาน และได้รวบรวมโบราณสถานที่ใกล้เคียงคือ วัดวิหารทอง วัดศรีสุคต วัดโพธิ์ทอง สระสองห้อง ชิ้นส่วนของคลองมะดันไว้ด้วย กรมศิลปากร จึงเริ่มขุดค้นพระราชวังจันทน์ และหลังจากนั้นจึงมีโครงการบูรณะพระราชวังจันทน์ และได้ย้ายโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ออกไปเพื่อ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับโบราณสถานของพระราชวังจันทน์และประวัติความเป็นมาของเมืองพิษณุโลก ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ ภายในจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชวังจันทน์ เมืองพิษณุโลก และการเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมืองพิษณุโลกเป็นเมืองสำคัญ ลักษณะทางกายภาพ ข้อมูลพื้นฐานของเมืองพิษณุโลก การบันทึก เวลาของเมืองพิษณุโลก 9 ศตวรรษ คือการแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับ เมืองพิษณุโลก ที่ผ่านมา 900 ปีตั้งแต่กำเนิดเมืองสองแคว แบบจำลองวัดสำคัญ 3 วัดคือ วัดโพธิ์ทอง วัดวิหารทอง วัดศรีสุคต แบบจำลองพระราชวังจันทน์ 3 สมัย และแบบจำลองวัตถุโบราณ พระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และอย่างสุดท้ายนะครับ นิทรรศการหมุนเวียน ขอขอบคุณครับ